สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ เข้าสู่ช่องซื้อกลางแชร์ข่าวจริงค่ะสำหรับวันนี้นะคะ มีข่าวดีมาประชาสัมพันธ์จากทางธนาคารออมสินนะคะ ออมสินปฏิวัติวงการเปิดตัวสินเชื่อ SME มีที่มีเงินนะคะ ให้กับผู้ประกอบการ SME เอาที่ดินมาเป็นหลักประกันกู้เงินกับทางธนาคารออมสินนะคะ สามารถกู้ได้สูงสุดถึง 50 ล้านบาทเลยทีเดียว เดี๋ยววันนี้เรามาฟังรายละเอียดกันนะคะว่ามีอะไรบ้างทางธนาคารออมสินได้ปล่อยสินเชื่อให้กับผู้ประกอบการ SME เอาที่ดินมาเป็นหลักประกันกู้เงินกับทางธนาคารออมสินด้วยเงื่อนไขผ่อนปรนสุดๆค่ะ 1 นะคะ ไม่ดูภาระของผู้กู้ 2 ไม่วิเคราะห์รายได้ 3 ให้กู้สูงสุดถึง 70% ของราคาประเมินที่ดินที่เป็นหลักประกัน 4 อัตราดอกเบี้ย 5.99% ต่อปี 5 กู้ได้สูงสุดนะคะถึง 50 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจจะกู้เงินกับทางธนาคารออมสินนะคะ ก็สามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ www.gsb.or.th นะคะ หรือจะไปที่ทางธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศเลยค่ะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 หรือจนกว่าจะครบวงเงินโครงการ 10 ล้านบาทนะคะ ทางธนาคารออมสินตั้งใจที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการให้สามารถกู้เงินจากสถาบันการเงินได้โดยไม่ต้องหันไปพึ่งเงินกู้นอกระบบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดอย่างอื่นกันบ้างนะคะว่ามีอะไรสำหรับโครงการสินเชื่อ SME มีที่มีเงินนะคะ คุณสมบัติของผู้ขอสินเชื่อ 1 นะคะ ต้องเป็นบุคคลธรรมดาสัญชาติไทยอายุไม่ต่ำกว่า 20 ปีบริบูรณ์ค่ะ 2 เป็นนิติบุคคลที่จดทะเบียนตามกฎหมายไทยนะคะ ทางนี้กรณีข้อ 1 หรือข้อ 2 ต้องประกอบธุรกิจ SME ภาคการผลิตการบริหาร การพาณิชย์ รวมถึง Social Enterprise การประกอบธุรกิจมาแล้วไม่น้อยกว่า 1 ปีค่ะวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อเสริมสภาพคล่องให้กับกิจการค่ะ 2 เพื่อไถ่ถอนจากการขายฝากเอกชนที่ทำสัญญาขายฝากตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมจนถึง 31 ตุลาคม 2563 ค่ะสำหรับประเภทสินเชื่อนะคะ เป็นสินเชื่อเงินกู้ระยะยาวค่ะ วงเงินในโครงการรวมทั้งสิ้นนะคะ 10 ล้านบาท ส่วนวงเงินสินเชื่อต่อรายนั้นไม่เกิน70% ของราคาประเมินที่ดินของทางราชการ ทางนี้ไม่นำราคาประเมินสิ่งปลูกสร้างและต้นไม้ที่มีมูลค่ามาคำนวณ จำนวนเงินให้กู้โดยกำหนดวงเงินให้กู้ต่อรายดังนี้ค่ะกรณีบุคคลธรรมดานะคะ จำนวนเงินให้กู้ตั้งแต่ 1-10 ล้านบาท กรณีนิติบุคคลจำนวนเงินให้กู้ตั้งแต่ 1-50 ล้านบาท สำหรับอัตราดอกเบี้ยนะคะ อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 5.99 ต่อปีนะคะ ตลอดอายุสัญญาเงินกู้ค่ะ ระยะเวลาการชำระคืนเงินกู้นะคะ สูงสุดไม่เกิน 3 ปี โดยมีเงื่อนไขการชำระดังนี้ค่ะ ชำระดอกเบี้ยทุกสิ้นเดือน ชำระหนี้คืนเงินต้นภายใน 3 ปีค่ะ สำหรับหลักประกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าหลักประกันมีอะไรบ้าง 1 ค่ะ ที่ดินว่างเปล่า และหรือที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่มีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดที่ดิน โดยปลอดภาระผูกพันนะคะ 2. เจ้าของกรรมสิทธิ์ของหลักทรัพย์จะต้องถือกรรมสิทธิ์ในหลักทรัพย์ก่อนวันที่ 1 ตุลาคม 2563 ค่ะ กรณีผู้กู้นะคะเป็นบุคคลธรรมดาเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินต้องเป็นของผู้กู้ หรือคู่สมรสผู้ค้ำประกันในวงเงินสินเชื่อเดิม หรือบุตรบิดามารดาปู่ย่าตายายของผู้กู้คู่สมรสผู้ค้ำประกันในวงเงินสินเชื่อเดิมค่ะ กรณีนะคะผู้กู้เป็นนิติบุคคลเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินต้องเป็นของผู้กู้ หรือผู้ถือหุ้นกรรมการนะคะกรรมการผู้มีอำนาจลงนาม ผู้ค้ำประกันในวงเงินสินเชื่อเดิม หรือคู่สมรสบุตรบิดามารดาปู่ย่าตายายนะคะของผู้ถือหุ้นกรรมการ กรรมการผู้มีอำนาจลงนาม ผู้ค้ำประกันในวงเงินสินเชื่อเดิม บิดามารดาปู่ย่าตายายนะคะของคู่สมรสกรณีผู้ถือหุ้นกรรมการ กรรมการผู้มีอำนาจลงนามผู้ค้ำประกันในวงเงินสินเชื่อเดิมค่ะ กรณีนะคะเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างไม่ใช่เป็นของบุคคลเดียวกัน ต้องให้เจ้าของกรรมสิทธิ์สิ่งปลูกสร้างนะคะจัดทำสัญญาจำนองเป็นหลักประกันร่วมด้วยค่ะ ระยะเวลาโครงการนะคะผู้ประกอบการที่สนใจสามารถยื่นขอสินเชื่อได้ตั้งแต่บัดนี้นะคะจนถึง 30 มิถุนายน 2564 หรือจนกว่าวงเงินในโครงการจะหมดนะคะทั้งหมด 10 ล้านบาทค่ะสำหรับท่านไหนที่สนใจนะคะสามารถแจ้งความประสงค์ลงทะเบียนขอกู้ได้ที่เว็บไซต์ www.gsb.or.th นะคะหรือที่ธนาคารออมสินทุกสาขาได้เลยค่ะเข้าไปสอบถามกับทางธนาคารออมสินก่อนก็ได้ค่ะหรือใครนะคะอยากอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถคลิกได้นะคะในลิงก์ใต้คลิปนี้ค่ะเดี๋ยวทางช่องจะแปะไว้ให้นะคะ ขอบคุณนะคะข้อมูลทั้งหมดนะคะจากเพจของทางธนาคารออมสินนะคะที่เป็นที่มาของการทำคลิปในวันนี้ค่ะทางช่องเห็นว่าเป็นประโยชน์นะคะเลยนำเรื่องราวมานำเสนอเพื่อจะเป็นสื่อกลางนะคะเป็นกระบอกเสียงเล็กๆสื่อไปยังผู้ประกอบการหรือคนไหนนะคะที่ตามหาข้อมูลอยู่นะคะขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะที่คอยติดตามแล้วก็อัปเดตข่าวสารกับทางช่องมาโดยตลอดนะคะหากมีข้อผิดพลาดประการใดคำพูดไหนไม่สุภาพทางช่องต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่ยังไม่ได้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆที่ทางช่องนำมาเสนอในทุกๆวันเลยค่ะครั้งหน้าจะมีข่าวสารอะไรมาอัปเดตอีกนั้นฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขในทุกๆวันสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ